สวัสดีค่ะ มาพบกับเรรินนะคะฟอร์ดใจดีนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ค่ะ ก็อยู่เราตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของฟอร์ดเลยนะคะ ติดต่อกันมาเป็นเวลา สี่ ปีแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาแนะนำเจ้ารุ่นขายดีในรุ่นของแคปยกสูงที่ราคาถูกที่สุดดีที่สุดนะคะ ในกลุ่มรถกระบะนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาแต่งกันนะคะ ก็จะมารีวิวในชุดออปชั่นการตกแต่งให้ให้กับลูกค้าได้ได้ชมได้ดูกันนะคะ รุ่นนี้นะคะอยู่ที่ราคา หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะคะ ก็เรามาดูว่าในรุ่นนี้เราแต่งเติมอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ ก็มาเริ่มจากในส่วนด้านหน้าของเจ้า Ranger Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ก็กระจังหน้านะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นแบบดุดันสีดำนะคะ เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ แกนกลางขนาดใหญ่ เป็นในส่วนของอแบบตะแกรงนะคะ แล้วก็จะมีไฟให้สามจุดด้วยนะคะ เมื่อเราสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยค่ะ จะมีไฟติดด้านหน้าสามจุดด้วยกันนะคะ แล้วในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นี่นะคะ เราก็เพิ่มในส่วนของชุดไฟตัดหมอกด้านหน้าให้นะคะ อ่า จากจากโรงงานจะได้ไม่มีติดตั้งให้ ก็ตรงนี้เป็นออปชันเสริมเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ อ่า แล้วก็มาพร้อมกับฝากระโปรงด้านบน เราแต่งเติมเป็นสกู๊ปทรงสูงให้กับลูกค้า ก็ คันนี้นะคะ ลูกค้าเน้นแบบดุดันดุดันนะคะ ก็จะเป็นสีดำเกือบจะทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นดำดำด้านตัดกับดำเงาสีของตัวรถนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของชิ้นครอบไฟหน้าให้นะคะ ด้านข้างนะคะก็ มีมีติดในส่วนของชุดแต่งแม็กยางออฟโรดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็เลือกเปลี่ยนเป็นอ่าลายนี้จะเป็น อ่าขอบ สิบหก นิ้วนะคะ แม็กขอบ สิบหก นิ้ว พร้อมกับยางอ่า Maxxis เจ็ดศูนย์ศูนย์ รุ่นนี้นะคะจะเป็นยาง เอ ที All Terrain ที่เหมาะกับสภาพพื้นถนนทุกสภาพเลยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นซุ้มล้อแบบ หก นิ้วให้เพิ่มนะคะ ให้แมทกับการเป็นออฟโรดอย่างแท้จริงนะคะ ก็จะเป็นรุ่นแบบมีหมุดให้ นะคะ ชิ้นข้างนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ครอบ อ่าอ๋อในรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นการสีสีดำมาจากโรงงานนะคะก็ไม่ต้องครอบเพิ่มนะคะแต่เราจะครอบให้เฉพาะเบ้า เบ้ารองมือจับนะคะก็เป็นการป้องกันรอยเล็บ ขีดข่วนได้นะคะแล้วก็เติมในส่วนของชุดคิ้วกันสาดให้ทั้งฝั่งประตูแล้วก็ช่องแคปนะคะสี่ชิ้นด้วยกันนะคะแล้วก็เพิ่มโล อ่าราวหลังคาทรงสปอร์ตให้นะคะตรงนี้ก็จะมีสีให้ลูกค้าเลือกนะคะตามความชอบแต่ลูกค้าท่านนี้ต้องการความดุดันของความเป็นสีดำของตัวรถนะคะก็จะไม่ได้เน้นเล่นสีมากมายนะคะ อ่า ด้านข้างของรุ่นรุ่นของ XL Plus นะคะเป็นรุ่นยกสูงเราจะมีบันไดข้างให้จากโรงงานอยู่แล้ว เสริมแต่งกับสติกเกอร์ด้านข้างนะคะตรงนี้เป็นอ่าสติกเกอร์ที่ลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกแบบได้ตามใจชอบ นะคะ ด้านหลังนะคะเราก็จะติดในส่วนของ roll bar นะคะก็จะเป็น roll bar เหล็กแข็งแรงเสริมการใช้งานนะคะไปบรรทุกลุยหนักได้นะคะก็จะเป็นแบบขายาวนะคะในชุดของ roll bar เหล็กนะคะ อ่า ด้านหลังก็เช่นกันนะคะตรงนี้เราก็ใส่เป็นกันชนท้าย เหล็กแบบแข็งแรงเพื่อให้เข้าชุดกับ roll bar ด้านหลัง ค่ะ แล้วก็ใส่เพิ่มเติมด้วยนะคะในส่วนของสติกเกอร์เรนเจอร์ด้านหลัง อ่า แล้วก็มีในส่วนของชุดครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ก็เพื่อให้ match กันทั้งคันนะคะแล้ว ในส่วนกระบะท้ายนะคะก็มีการ ใส่ในส่วนของพื้นปูกระบะท้าย liner ตัวนี้ก็จะติดตั้งเป็นของศูนย์ของโรงงานแท้นะคะเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้งาน ได้สมบุกสมบันนะคะก็จะมีความทนทานความหนาเป็นพิเศษ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถนะคะว่าตรงนี้ภายในตัวรถเรามีออปชันอะไรเสริมเติมให้ลูกค้าบ้าง อ่า ภายในนะคะตรงนี้ก็เราแต่งอ่าเบาะหนังสปอร์ตนะคะเดินด้ายตะเข็บคู่สีแดงให้กับลูกค้านะคะก็เบาะเดิมของรุ่นนี้นะคะจะให้เป็นเบาะผ้า มานะคะแต่ว่าลูกค้าต้องการความแบบสะดวกในการใช้งานเพื่อป้องกันความเลอะเทอะที่จะเกิดขึ้นก็เปลี่ยนเป็นแบบเบาะหนังให้นะคะ อ่า นี้ไม่มีอะไรเพิ่ม อ่า แล้วก็ อ่า ในส่วนของพื้นนะคะ เราก็ ปูปูเป็นพรมแบบกระดุมเข้ารูปให้นะคะ ก็อันนี้จะ ทำให้เข้ารูปแล้วก็พร้อมเบาะแคปให้นะคะ หุ้มหนังให้เหมือนกับเบาะด้านหน้าเลย โอเค อ่า เป็นยังไงบ้างคะ กับเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแคมเปญอยากแต่งประมาณไหนแต่งแบบไหน ดูตามรีวิวคลิปที่เรรินได้รีวิวผ่านมาแล้วได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกตามความใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสี่ประตูเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะ หรือว่าแคปนะคะ หรือว่าเป็นรุ่นที่ ลุยนะคะ สี่คูณสี่ ก็มีแคมเปญแบบฟรีดาวน์หรือว่าเงื่อนไขแบบดาวต่ำก็สนใจข้อเสนอแต่งแบบไหนรุ่นไหนก็ทักมาหาเรรินตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เรรินจะขึ้นเบอร์ขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เรรินก็ฝากท่านผู้ ชมนะคะ กด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เรรินด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในทำการรีวิว ในคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ยังไงกดกด ไลค์ไว้ด้วยนะคะ ชอบ กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้